มาเทศกาลแบบนี้อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนก็คือเรื่องของสตรีทฟู้ดอาหารการกิน อ่ะอ่ะดูดหลอดอีกเอ้ยไม่ใช่ดูดหลอดดูดช้อนอีกเยี่ยมมากกู๊ดแล้วอย่างนี้ค่ะเราทราบข่าวมาจากไหนคะว่าที่เนี่ยเขาจะมีการจัดการแข่งขันกัน
ก็ทราบจาก Facebook ค่ะ คือเกิดจากการแชร์แล้วก็ผ่านหน้าฟีดอะไรอย่างนี้ของกีฬากรุงเทพ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพาทุกคนมาสนุกสนานกันที่นี่ค่ะเทศกาลกีฬากรุงเทพซึ่งเขาจัดขึ้นนะคะบริเวณลานคนเมืองด้านหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเทศกาลนี้เนี่ยโอ้โหมีผู้คนให้ความสนใจเยอะมากจริงๆค่ะเพราะว่าเขามีกิจกรรมมีเรื่องราวที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นเยอะมากค่ะแล้วก็จัดกันสองวันเต็มๆเลยนะคะตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมค่ะแต่กู๊ดเนี่ยเลือกจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมความสนุกสนานกันในวันสุดท้ายวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเขาจะมีการแข่งขันแมตช์หยุดเมืองหรือว่าการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของกีฬาฟุตซอลและก็กีฬาบาสเกตบอล สามคูณสาม ค่ะเดินเข้ามาในงานเราก็พบกับของอร่อยอาหารจานเด็ดเป็นของดีห้าสิบเขตที่พวกพี่ๆเขามาออกบูธภายในงานกันกองทัพต้องเดินด้วยท้องเราไปเพลินพุงกันก่อนดีกว่ามาเทศกาลแบบนี้อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนก็คือเรื่องของสตรีทฟู้ดอาหารการกินกรุงเทพเราเนี่ยนะคะมีอาหารการกินหลากหลายมากๆเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยก็คือเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเนอะเพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่าว่าภายในห้าสิบเขตเนี่ยมีของดีอะไรบ้างอย่างตรงนี้นะคะป๊อปคอร์นนะก็น่ารักดีแต่อันนี้นะเราต้องหยุดชิมเลยค่ะอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นเกี๊ยวต้มหมูเด้งครับจิ้มแซ่บ
โอ
ครับผม้เป็นเป็นหมูหมูเด้งล้วนครับห่อด้วยเกี๊ยวต้ม
หมูเด้งล้วนโอ
นะครับแล้ว
้พูดถึงขนาดนี้ไม่ลองก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะงั้นจัดมาเลยค่ะเอาปูอัดค่ะแล้วก็กุ้งค่ะแล้วก็หมูเด้งค่ะ
เอาอะไรดีครับ หมูอัดนะครับ กุ้งนะฮะ หมูเด้งนะครับเนาะ
ชิ้นละสิบบาทโอ
อันนี้เอาเลยฮะตัดเลย
้ นี่น่ากินไหมดูแบบใส่เป็นแบบนี้เดินทานแบบสะดวกมากสำหรับสตรีทฟู้ดด้วยค่ะหอมมากถึงเราจะไม่ชอบเล่นกีฬาแต่มาที่นี่รับรองสนุกเหมือนกันค่ะอืมขาดไม่ได้ก็ต้องน้ำดื่มด้วยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ค่ะ เอาเฉาก๊วยนมสดอันนึงค่ะ อื้อหือ กำลังทำอยู่เลยค่ะ นี่นี่นี่ สามสิบห้าบาทราคาไม่แพงค่ะ ได้ค่ะ เป็นไงคะ เดินมานิดเดียว เต็มไม้เต็มมือมากเลยค่ะ อ่ะ อ่ะ ดูดหลอดอีก เอ้ย ไม่ใช่ดูดหลอด ดูดช้อนอีก เยี่ยมมากกู๊ด ราดหน้าเส้นกรอบในตำนาน เนี่ยทุกคนมีแบบ เป็นห่อสำเร็จไปด้วย อันนี้เท่าไหร่อะคะ
อ่าเริ่มต้นที่หกสิบบาท ถ้าเส้นนิ่มถ้าเส้นหมี่กรอบพวกนี้เจ็ดสิบบาท
อ่าค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าเป็นน้ำเต้าซี่แปดสิบบาท
น้ำเต้าซี่เหรอคะ
อ่าเรามีน้ำธรรมดาทั่วไปกับน้ำเต้าซี่
น้ำเต้าซี่นี่จะเป็น
อ่ามันเป็นเต้าเจี้ยวดำแต่มันมีสูตรผสมหลายๆอย่าง
เหมือน อ๋อ
เป็นสูตรของเขา
โอ้โฮ นี่ให้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะอันนิดเดียว โอ้โฮ
ก็ปกติ ปกติ
ให้เยอะมากเลย
ไซส์ปกติ
นี่ไซส์ปกติเขาแต่เป็นไซส์พิเศษสำหรับเรานะคะ เต้าซี่ แปดสิบบาทนะคะ แต่ตอนนี้คือของเยอะมาก ไม่มีมือจะชิมจะทานแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งทานกันก่อนดีกว่านะคะ มีที่นั่งทานด้วยค่ะ หลังจากที่ได้รับประทานอาหารอร่อยๆกันไปแล้ว ก่อนที่จะไปชมการแข่งขัน กู๊ดก็มาชมน้องๆหนูๆกำลังสนุกกับกิจกรรมภายในงาน ซึ่งมีของรางวัลแจกฟรีอีกด้วยสำหรับใครที่ร่วมกิจกรรม ใจกู๊ดก็อยากจะไปเล่นนะคะ แต่ว่าอย่าดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะไปแย่งรางวัลพวกน้องๆซะเปล่า อันที่จริงแล้วกู๊ดเล่นไม่เป็นหรอกค่ะกีฬาฟุตบอลเนี่ย ถ้าเล่นเป็นนะ จะลงไปเฉิดฉายแน่นอน ตอนนี้เราไปชมกีฬาสุดมันกันต่อดีกว่า
ลุ้นมามีโปโกะเล่นเร็วทันทีจังหวะนี้ว่ายังไงไหลกลับมาครับแม่เดินต่อทางซ้ายขยับ
หลังจากที่พาทุกคนนะคะ ไปร่วมทำกิจกรรมสนุกๆภายในงานเทศกาลกีฬากรุงเทพกันไปแล้ว ตรงนี้ล่ะค่ะ คือไฮไลท์ของงานเลย ด้านหลังกูดก็คือการแข่งขันบาสเกตบอล สามคูณสาม นะคะ ตอนนี้เป็นการแข่งขันระหว่างทีมรีบาวด์ได้กี่โมงกับกอริลลาคิงนั่นเองค่ะ
ลูกนี้ตีไข่แตกได้ไหมลูกนี้
ปัจจุบันบาสเกตบอล สามคูณสาม เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นเป็นอย่างมาก มาลุ้นกันดีกว่าว่าคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งกว่าที่ทั้งสองทีมจะฝ่าฟันเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศนี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ย ดูลีลาการเล่นแล้วน้องๆเก่งกันทุกคนเลย
ก็สวยมากนะครับ กอริลลาได้แล้วทีนี้กอริลลายิงวางลูกนี้
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องไมค์ทีม Gorilla King ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้การแข่งขัน
ก็สนุกมากค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
อ๋อ คะแนนเป็นยังไงบ้างคะ
คะแนนก็ชนะ สิบห้าต่อสอง ค่ะ
โอ้โห เรามีความรู้สึกไงบ้างคะในฐานะผู้ชนะ
ก็ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่า มันสนุกแล้วก็เหมือนมันเป็นการแบบเปิดโอกาสให้ทีมอื่นๆ มาแข่ง เพราะว่ารายการนี้มันก็เป็นรายการฟรีด้วย
อ๋อ แล้วอย่างนี้อะค่ะ เราทราบข่าวมาจากไหนคะว่าที่เนี่ยเขาจะมีการจัดการแข่งขันกัน
ก็ทราบจาก Facebook ค่ะ คือเกิดจากการแชร์แล้วก็ผ่านหน้าฟีดอะไรอย่างนี้ของกีฬากรุงเทพ
อืมพอเราเห็นปุ๊บโอ้ มีกีฬาที่เราอยากเล่นด้วยอ่าก็เลยมา แล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีการจัดเทศกาลกีฬาแบบนี้
รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นการให้ความสำคัญเกี่ยวกับกีฬาแบบส่งเสริมมากขึ้นค่ะ จากที่แบบว่าแต่ก่อนแบบไม่ค่อยมีรายการแข่งแบบนี้ แต่พอมีแข่งแบบนี้หนูรู้สึกว่าแบบเหมือนมันเป็นการทำให้บาสเนี่ยบูมขึ้น แล้วก็มันเป็นรายการฟรีด้วยแบบใครแข่งก็ได้ แล้วก็แบบทีมชาติห้ามแข่งอะไรอย่างนี้ มันก็เหมือนกันแบบว่าเอาคนแบบเยาวชนธรรมดาอย่างเงี้ยมาแข่งแล้วก็แบบโชว์ความสามารถอะไรอย่างนี้ค่ะ
บอกเลยบาสเกตบอลเมื่อสักครู่สนุกสุดๆ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งชนิดกีฬาที่มาชิงชัยกันวันนี้ นั่นก็คือการแข่งขันฟุตซอล กู๊ดเดินตามเสียงกองเชียร์ที่ดังสนั่นมาเลยนะเนี่ย
อายุไม่เกินสิบสองปีนี่จะเป็นของ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใกล้ๆกันเลยกับสนามบาสเกตบอลสามคูณสามตรงนี้ก็คือสนามฟุตซอลนั่นเองค่ะ ซึ่งกำลังมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดมากๆเลยนะคะ ระหว่างทีมคลองเตยและก็ทีมภาษีเจริญ ส่วนใครจะเป็นผู้ชนะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
เสียงกองเชียร์ของทีมคลองเตยและทีมภาษีเจริญดังสนั่นลานคนเมืองเลย เป็นฟุตซอลอีกหนึ่งคู่ที่สนุกและสูสีเป็นอย่างมากในการชิงไหวชิงพริบการเข้าทำประตู ไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือน้องๆ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ทุกๆคนมีทักษะที่ดีเยี่ยม สามารถไปต่อยอดเป็นนักฟุตซอลระดับอาชีพได้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทีมผู้ชนะกันแล้วค่ะทีมคลองเตยนะคะถามความรู้สึกนิดนึงค่ะ รู้สึกไงบ้างที่เราเนี่ยเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่เด็กทุกคนช่วยกันเล่น และให้มีชัยชนะในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกๆทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน ใช้เวลารวมตัวกันก็ประมาณเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆใช่ไหมคะโอ้แสดงว่าในเดือนหนึ่งนี่ต้องมีการฝึกซ้อมกันอย่างหนักหน่วงมากเลยนะคะ
ครับผม ก็ ก็ซ้อมช่วงช่วงเย็นเป็นหลักครับ ช่วงเย็นเพราะช่วงเช้าก็คือกทมจะมาจัดช่วงเด็กๆใกล้เปิดเทอมพอดี ก็เด็กๆบางคนเขาก็ ต่างคนต่างเรียนหลาย ๆ โรงเรียนกัน แล้วก็มารวมตัวกันในศูนย์เยาวชนเจ็ดสิบไร่คลองเตยครับ
ทราบข่าวการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้ยังไงคะ
ก็ทางทางเว็บไซต์ของกรุงเทพ กีฬากรุงเทพอะครับ แล้วเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้แชมป์ของปีที่แล้วมาด้วย ขอบคุณกทมหรือท่านชัชชาติที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพที่มีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ให้เด็กๆทุกคนได้โชว์ฝีเท้าเพื่อต่อยอด ศึกษาต่อใน เรียนระดับชั้นมัธยมเตรียมอุดมอะไรพวกนี้ครับ
วันนี้นะคะต้องบอกว่ากูรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะทุกคนที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะคะของเทศกาลกีฬากรุงเทพเพราะนอกจากเราเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาที่สุดมันแล้วนะคะก็ยังมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆมากมายให้เราได้ไปเดินช็อปเดินชิมนะคะแต่สำหรับใครที่พลาดกิจกรรมดีๆครั้งนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าทางกรุงเทพมหานครเขาจะมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่างต่อเนื่องไว้คอยเอาใจคนรักสุขภาพรักกีฬานั่นเองค่ะถ้าอยากรู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรอีกนะคะก็สามารถไปติดตามได้ค่ะที่ Facebook Fanpage กีฬากรุงเทพนะคะกดติดตามได้เลยนะคะตามลิงก์นี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร